สวัสดีค่ะ พบกับนกนะคะ ในช่องสีนกชาแนลนะคะ วันนี้มาที่ บ้านพ่อน้อยดาวเรืองนะคะ มาตามหวยคำนวณให้ท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นก็ปลูกดอกดาวเรืองเต็มอยู่ค่ะท่านผู้ชมอันนี้บักแตงนะคะ เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะเดี๋ยวจะเข้าไปถามพ่อน้อยนำกันเพิ่นได้ตัวใดมางวดนี้นะคะ งวดหนึ่งสิงหาคมหกสี่เด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปนำกันเลยนะคะ
ตัวไหม
มัน จังไดล่ะเพิ่นเพิ่นท่วงอยู่เด้
โอ้
ท่วงยายเฮียนอยู่ว่ามันไม่ออกว่าซั่น
อาจารย์นิดบ่
ผู้บ่าวเพิ่นผู้เพิ่นมาใหม่น่ะ
โอ้โหผู้มาใหม่เพิ่นวางเลย
ยายยายต่อยว่า
เพิ่นว่า
ย่างไปเพิ่นก็บอกเลยแม่นบ่
เพิ่นว่ายังบ่มีโศกเพิ่นบ่
โชคมี
โอ้โศกมี
นี่แต่มีน้อยๆ
อืมโชคมีแต่ว่าราหูบังนะ
อืม
แต่ว่าผู้หนึงอะบอกว่ายายลี่เจ้าแสงสว่างอยู่เจ้าเปิดอยู่ว่าซั่น แต่ว่ายายลี่เราถือเลขเนาะ
โอ้
เราถือเลข
โอ้แสดงว่าอาจารย์เพิ่นนี่เพิ่นดูแม่นตัวนี้
เอาต้นย่อมมาปลูกเด้อหน้าบ้านว่าซั่น
อืม
เอามาปลูกแล้วบ่นี่
ว่าแล้ว มันก็ไปวันเขาวันษาแม่สามมื้อแม่
โอ้ได้สามมื้อ
อืมสาม
โอ้ขอพรรษาไปอั่น ไปหาเพิ่น
แม่น
อันนี้เพิ่นยังมาอยู่ใหม่เพิ่นก็ขี่ถ้ามันไปถามมันก็ขี่ให้อยู่ที่เลขเนาะ ถ้าเพิ่นเกรงใจอาจารย์อีท ไปถามเทื่อนึงเพิ่นว่าไปเพิ่นไปถามอาจารย์อีทว่าซั่น เพิ่นมาอยู่ใหม่เนาะ
เพิ่นว่ากันเพิ่นบ่เว้า มันก็บ่เกิดจากนี้เพิ่นบ่ค่อยเว้าเนาะ
บ่บ่ใครบอกว่าบ่เก่ง บ่มักเว้า อันนั้นอันนั้นยังวิ่งเจ็ดอยู่อั่น ยังวิ่งเจ็ดอยู่บ่
เจ็ดคือเก่า
โอ้วิ่งเจ็ดยังกี่มาอีกอยู่
อืม
โอ้ยังวิ่งวิ่งเจ็ดเอาวิ่งเจ็ดบนหรือล่าง
เจ็ดบนสองล่าง
โอ้เจ็ดบนสองล่าง
อืม มาจับคู่ก็ได้คือเก่าน่ะเรียกโครงสร้าง
ให้ท่านผู้ชมจับคู่เอาบ่
อืม แต่ว่าจับให้แล้วล่ะ
จังว่าเจ็ดจังว่าเจ็ดคือขยันเนาะ
โอ้ยมีแต่เจ็ดมากผู้เสียทั้งเจ็ดหลัง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองยังมาสองหาอยู่
โอ้โห
<laughs> เขียนไว้แน่นทั้งแต่ตัวน้อยๆอะไรหนึ่งหนึ่งสองเจ็ด เลขตัวเลขอย่าง
หนึ่งหนึ่งสองเจ็ด
แม่น เขียนไว้ทั้งแต่
โอ้เลขสามตัวบ่
เออหนึ่งสองเจ็ด
อืม กระดาษนี่ กระดาษมันแล่นน้ำนี่
เลขอันเจ็ดหกแปดนั่นแม่นหยังจ้ะเลขลักบ่หรือว่าเลขอันนี้
เลข
โครงสร้างมัน
โครงสร้างมันนี่แหละเขาจะจับตัวก็ได้เจ็ดแปดก็ได้เขา
โครงสร้างโอ้ โอ้
อืม
แต่ว่าคันผู้ บ่นั่นก็กลับเป็นเก้าหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกัน
อืมเลขโครงสร้างมันคือเจ็ดหกแปดกับสองสามสี่
อืม คันแม่นผู้เขาเจ้าซื้อพริกเนาะ
คือว่าให้จับจับกันจับใส่กันเอา
จับใส่กันเอาแต่ว่าจับคู่ให้มีเจ็ดสองกับเจ็ดเก้าเจ็ดหก
อืม
ตัวนี้ก็งามอยู่เด้
หกแปด
ว่าอันแล้วแต่เพิ่นแบบว่าเพิ่นอันนี้ตัวเพิ่นจับคู่ให้ตัว แต่ว่าท่านผู้ชมมักตัวใดก็อันอยู่ในนี้มันจับใส่กันได้หมดนะ
อืม
อยู่ในนี้จับใส่กันได้หมด
นี่เขาจะมักสองสามบางสี่เขาก็เขาก็เล่นได้จังสี่นะ
เออ
แล้วมักสองสี่จังสี่กันเขาก็เล่นได้
จับใส่ได้จับ
จับใส่กันเอา
อืม
เออจับใส่กัน
คือว่าเลขให้มาสองสาม สี่กับเจ็ดหกแปด มักตัวใดก็จับใส่กันเอา
หกเจ็ดแปดนั่นแหละมันกลับกันซื้อมันเขียนผิดที่จริงเจ็ดมันต้องหกอยู่นี่เจ็ดอยู่นี่
อืม
หกเจ็ดแปด
คือจังสีเราต้องให้จับจังสีเขาก็จับใส่กันได้จังสี
อืมได้แปดสามสามแปดนี่ก็ได้
จังสีก็ใส่กันได้ ตัวตัวนี้มันก็จับใส่กันได้ให้ให้จับให้แล้วนี่เจ็ดหกนี่
อืมอืม
อืม
อืมได้เบิด
เออจับใส่กันได้
เป็นไปได้เบิด
คือตัวโครงสร้างนี่มันสิมานำกันนะ
อืม
คือมันก็เข้าหาตัวแต่ว่างวดนี้เลขมันไม่ศูนย์
อืม เลขมันมีศูนย์ติ
บ่มันไม่ศูนย์วัน
บนบนก็วิ่งเจ็ดล่างวิ่งสอง
คิดว่าสิเป่าบ่พ่อ
เป่าตัวใดตัวอยู่นี่มันมีเด้
บ่เลขนะ
มันเป่าก็หาหาพอแล้ว
อยู่ในโครงอยู่ใน
อืม
อืม
โครงสร้างมันบ่มีเด้
บ่มีติ
อืม
อืม
โครงสร้างก็จับใส่ได้ จับใส่กันได้นี่คือยัง เห็นไหม เห็นไหม คือสามกับแปดนี่ก็ใส่กันได้
ได้เบิด
เออหกกับสามก็ใส่ได้จังซี่นะ
อืม อืม
ก็สี่แปดก็ใส่ได้ตัวนี้นี่เด้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เลขกันตัวนี้มันมาแห้งเลยนี่ก็สิจับใส่
หกแปดนะ
ก็สิจับให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันน่ะเลขกันตัวแปดสามนั้นมาแห้งเลยนี่ เลขแปดสามเลย มีมีเจ็ดสองเจ็ดหก สามตัวกันหนึ่งสองเจ็ด บนก็วิ่งเจ็ด ล่างวิ่งสอง มันไปพิจารณาไปจะเป็นแนวทางมากระตามมากระพาน
แต่ก่อนก็สองเจ็ดบ่
อ่าไม่สองเจ็ด
น้องขยันเนี่ยเจ็ดเจ็ดขยัน
ไม่เจ็ดงวดเจ็ดงวดอะไร
อืม
แต่มันเที่ยวทางอยู่นี่
นั่น แต่เก่าขันมาสิมันสิมันสิมันสิเที่ยวอยู่สิบครบสิบงวดตรงนี้มันจังสิบ่มี
อืม
เจ็ดจังสิบ่มา ปีกายนี่มันยังบ่ขยันป่านนี้เนาะ ปีกายนี่มาสี่งวดบ่
เจ็ดน่ะ
แม่น สี่งวดหรือห้างวดละปีกายนี่สี่งวดละ
เขียนพศใส่กัน โครงสร้างก็จับใส่ได้ จับใส่กันได้นี่คือยัง เห็นไหม เห็นไหม คือสามกับแปดนี่ก็ใส่กันได้
ได้เบิด
เออหกกับสามก็ใส่ได้จังซี่นะ
อืม อืม
ก็สี่แปดก็ใส่ได้ตัวนี้นี่เด้
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เลขกันตัวนี้มันมาแห้งเลยนี่ก็สิจับใส่
หกแปดนะ
ก็สิจับให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันน่ะเลขกันตัวแปดสามนั้นมาแห้งเลยนี่ เลขแปดสามเลย มีมีเจ็ดสองเจ็ดหก สามตัวกันหนึ่งสองเจ็ด บนก็วิ่งเจ็ด ล่างวิ่งสอง มันไปพิจารณาไปจะเป็นแนวทางมากระตามมากระพาน
แต่ก่อนก็สองเจ็ดบ่
อ่าไม่สองเจ็ด
น้องขยันเนี่ยเจ็ดเจ็ดขยัน
ไม่เจ็ดงวดเจ็ดงวดอะไร
อืม
แต่มันเที่ยวทางอยู่นี่
นั่น แต่เก่าขันมาสิมันสิมันสิมันสิเที่ยวอยู่สิบครบสิบงวดตรงนี้มันจังสิบ่มี
อืม
เจ็ดจังสิบ่มา ปีกายนี่มันยังบ่ขยันป่านนี้เนาะ ปีกายนี่มาสี่งวดบ่
เจ็ดน่ะ
แม่น สี่งวดหรือห้างวดละปีกายนี่สี่งวดละ
เขียนพศใส่กัน
อันนี้เนาะท่านผู้ชมสรุปก็คือพ่อน้อยดาวเรืองให้นะคะ โครงสร้างก็คือเจ็ดหกแปดนะคะ แล้วก็สองสามสี่เนาะให้จับเอานะคะ แต่แล้วก็ พ่อน้อยจับให้ก็มีเจ็ดสองเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็ เป็นเลขวิ่งก็มีวิ่งเจ็ดบนแล้วก็วิ่งสองล่างนะคะ แล้วตัวเน้นเพิ่นเขียนให้เมื่อกี้นี่คือหกห้าเก้าหกนะคะ เป็นตัวเน้นตัวที่พ่อน้อยเพิ่นสิซื้อนะคะ นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมลำลำเรื่อยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ